สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกครับ กับผมหนิงสูงแรกครับ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ พบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกครับ แนวทางสูงแรกของเราครับ ก่อนอื่นผมก็ขอสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนครับ ที่ผมได้วิเคราะห์ไปครับ เป็นฟุตบอลเยอรมันลีเจนด์ครับ อี เจ เค ทูโตเนียครับ ซัตเคอร์ครับ คู่นี้ก็ ยิงครึ่งแรก สอง ประตูครับ โดยทีมเยือนยิงนาทีที่สามครับยิงไวครับ แล้วก็เจ้าบ้านตีเสมอ ในครึ่งแรกครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ยิงไวเราก็ปล่อยผ่านนะครับ ไม่ย้ำครับ เราลงทุนที่ ราคาสูง หนึ่ง ลูกลงมาครับ หนึ่ง ลูก ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดห้า ครับ ไล่ราคาลงมาครับ ยิงไวปล่อยผ่านก็เป็นฟรีครับ ก็มาลุ้นของวันนี้กันครับ คือกฎการเล่นสูงแรกครึ่งแรกยิงไวปล่อยผ่านครับ ไม่ย้ำครับ ส่วนท่านใดครับที่สนใจเข้ากลุ่มของเราครับ กลุ่ม วี ไอ พี ของเราครับ ก็แอด ไอ ดี ไลน์ เข้ามาได้เลยนะครับ กลุ่มมหาสนุก วี ไอ พี สอง ครับ กลุ่มมหาสนุก วี ไอ พี หนึ่ง นั้นเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สนใจเข้ากลุ่มฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ แอด ไอ ดี ไลน์ เข้ามาได้เลยครับ กลุ่มของเราครับไม่ใช่เป็นกลุ่มที่ให้ทีเด็ดอย่างเดียวเท่านั้นครับ เราให้ความรู้ท่านครับ ทั้งเรื่องการคัดบอลครับ สอนแนวทางการลงทุนครับว่าลงทุนอย่างไร คัดบอลอย่างไร ท่านสงสัยตรงไหนถามกันได้เลยครับ อยู่กันแบบพี่น้องครับ ไม่บอกแบบไม่มีกั๊กครับสำหรับเรื่องการคัดบอลและเรื่องการลงทุนครับ ท่านที่สนใจครับก็แอด ไอ ดี ไลน์ นี้เข้าไปได้เลยครับ แล้วก็แจ้ง กับทางทีมงานว่ามาจากช่อง YouTube ของผมครับ สนใจครับ แอดเข้าไปได้เลย ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับ วันนี้ผมก็มีฟุตบอลหนึ่งตัวครับที่จะมาวิเคราะห์ให้ท่านได้ฟังครับ ไปดูเลยครับว่าฟุตบอลของผมนั้นคืนนี้จะเป็นตัวไหนลีกอะไรกันครับ ตัว V ผม วี พี ผมวันนี้ก็จะเป็นฟุตบอลเดนมาร์กครับ บอลถ้วยของประเทศเดนมาร์กครับ เป็นเจ้าบ้านครับเฮลซิงกอร์ครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของลิงบี้ครับ คู่นี้เตะเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีครับ หรือ สี่ทุ่มห้าสิบเก้าครับ ตามเวลาบ้านเราครับ เราเรามาดูราคาครับ คู่นี้เปิดมาครับ เป็นทีมเยือนครับ ต่อ ศูนย์จุดสองห้า ครับ หรือปอปาครับ จ่ายน้ำฝั่งเจ้าบ้านครับ ศูนย์จุดเก้าสาม จ่ายน้ำฝั่งทีมเยือน ศูนย์จุดเก้าสาม เท่ากันเช่นกัน ราคาแฮนดิแคปครับ ปัจจุบันครับ ขยับลงครับ เหลือราคาเสมอครับ จ่ายน้ำฝั่งเจ้าบ้านครับ หนึ่งจุดศูนย์สาม จ่ายน้ำฝั่งทีมเยือน ศูนย์จุดแปดสาม ครับ ราคาสูงครับ เปิดมาสูง สองจุดเจ็ดห้า ครับ จ่ายน้ำฝั่งสูง ศูนย์จุดแปดสาม จ่ายน้ำฝั่งต่ำ หนึ่งจุดศูนย์สาม ครับ ราคาสูงปัจจุบันครับ ขยับขึ้นมาครับ เป็นสูงสามครับ จ่ายน้ำฝั่งสูงครับ หนึ่งจุดศูนย์สาม จ่ายน้ำฝั่งต่ำ ศูนย์จุดแปดสาม ครับ เจ้าให้ความสำคัญกับหน้าบอลสูงค่อนข้างชัดเจนครับ ราคาแฮนดิแคปขยับลง ราคาสูงขยับขึ้นครับ เรามาดูทางด้านราคาพูกันบ้างครับ ราคาพูครับ จ่ายเจ้าบ้านชนะที่ สองจุดเก้าศูนย์ เสมอจ่าย สามจุดแปดศูนย์ และทีมเยือนชนะจ่าย สองจุดหนึ่งห้า ราคาพูปัจจุบันครับ จ่ายเจ้าบ้านชนะที่ สองจุดเจ็ดศูนย์ เสมอจ่าย สามจุดแปดศูนย์ และทีมเยือนชนะจ่าย สองจุด สามแปด ครับ ราคาพูนี่ค่อนข้างแพงครับในราคาฟุตบอลแฮนดิแคปราคาเสมอครับ โอกาสเสมอกันนี่มีน้อยครับ จะเป็นมันจะออกไปทางหน้าบอลชนะมากกว่าแต่ฝั่งไหนจะชนะเท่านั้นเองครับถ้าเกิดเสมอก็จะเสมอกันแบบมีประตูครับเพราะว่า ราคาพูแบบนี้มันมันบังคับให้บอลแบบเปิดเกมบุกใส่กันครับ คือต้องมีประตูเกิดขึ้นนะครับ ราคาพูเช่นนี้ครับ เรามาดูผลงานในลีกครับของทั้งคู่ครับ เจ้าบ้านครับเฮลซิงกอร์ครับแข่งหกนัดครับชนะสามนัดครับแพ้ไปสามนัดครับมีสิบเอ็ดยิงได้สิบเอ็ดประตูเสียสิบสองประตูครับมีเก้าแต้มครับอยู่อันดับที่หก ฝั่งทีมเยือนครับลิงบี้ครับ แข่งหกนัดเท่ากันครับยังไม่ชนะใครเลยเสมอสองแพ้สี่ครับยิงได้หกประตูครับเสียสิบสองประตูครับ มีสองแต้มครับอยู่อันดับที่สิบสองครับ เรามาดูผลงานการพบกันของทั้งคู่ครับสิบนัดหลังสุดนะครับ สิบนัดหลังสุดครับมีประตูหนึ่งครั้งแรกครับแปดนัดจากสิบนัดครับแล้วก็มีสองประตูขึ้นไปในเก้าสิบนาทีก็เจ็ดนัดจากสิบนัดครับสถิติการพบกันนั้นค่อนข้างดีครับทั้งประตูครึ่งแรกและก็สองประตูในเก้าสิบนาทีครับ เรามาดูฝั่งเจ้าบ้านกันบ้างครับสิบนัดหลังสุดนะครับมีประตูในครึ่งแรกครับเจ็ดนัดจากสิบนัดครับแล้วก็มีสองประตูในเก้าสิบนาทีก็แปดนัดจากสิบนัดครับสถิติก็ดีทีเดียว ฝั่งทีมเยือนครับสิบนัดหลังสุดนะครับมีประตูในครึ่งแรกครับแปดนัดจากสิบนัดครับแล้วก็มีสองประตูในเก้าสิบนาทีก็เจ็ดนัดจากสิบนัดครับสถิติดีด้วยกันทั้งคู่นะครับในเรื่องงานมีประตูในครึ่งแรกและมีสองประตูในเก้าสิบนาทีครับ เรามาดูผลงานการทำประตูครับห้านัดหลังสุดนะครับ เจ้าบ้านครับห้านัดหลังสุดครับยิงได้สิบห้าประตูครับโอ้โหกองหน้าคมมากๆครับเฉลี่ยนัดละสามประตูครับโดยเฉลี่ยครับ เสียเจ็ดประตูครับเสียนัดละ หนึ่งจุดสี่ ประตูกองหน้าคมมากๆกองหลังก็เสียประตูทุกนัดเช่นกันครับโดยเฉลี่ยครับห้านัดหลังสุด ฝั่งทีมเยือนครับห้านัดครับยิงได้สี่ประตูครับเฉลี่ยนัดละ ศูนย์จุดแปด ประตูครับโดยเฉลี่ยแต่เสียไปถึงสิบประตูครับเสียนัดละสองประตูครับโดยเฉลี่ยครับกองหลังนี่ค่อนข้างรั่วครับสำหรับทีมเยือนครับรั่วมากๆครับเสียนัดละสองประตูครับโดยเฉลี่ยแต่เจ้าบ้านนั้นยิงนัดละสามประตูครับแล้วในเรทฟุตบอลคืนนี้ ตามราคาพูเปิด มาบังคับให้ทั้งคู่เปิดเกมแรกกันนะแล้วเป็นบอลถ้วยครับ คือใครก็อยากชนะครับเพราะชนะนั้นได้ไปต่อครับ คือไม่มีใครยอมใครแน่นอนและสถิติการพบกันก็ค่อนข้างดีครับมีประตูเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้ครับ ผมได้หยิบคู่นี้ครับมาเป็นคู่ วี ไอ พี ของผมครับในการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกครับแนวทางสูงแรกครับประจำค่ำคืนนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเดี๋ยวสี่ทุ่มห้าสิบเก้าเรามาดูบอลครับสวัสดีครับ